สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสนะคะ เราจะมาเยี่ยมชมในส่วนของการจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในปีงบประมาณ 2564 นี้ เรานำร่องที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ซึ่งห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสภายใต้กศน.อำเภอเมือง ในสังกัดของสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสซึ่งในส่วนของการดำเนินงานกศน.ของเรานะคะ มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนะคะที่ผ่านมาโดยเฉพาะในส่วนของห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ โดยเฉพาะกิจกรรมของกศน.ในปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมา เรามาดูกันว่าในส่วนของปีที่ผ่านมา และการนำร่องเข้าสู่ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารของจังหวัดชายแดนภาคใต้ณห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสเราดำเนินการอย่างไรบ้าง ติดตามชมเลยค่ะ
ผมนายจิรวัฒน์ไทเกอร์ผอ.กศน.อำเภอเมืองนราธิวาสครับผม ในภารกิจของสถานศึกษานะครับในศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการศึกษาในที่นี้ก็คือภาษาไทยนะครับ สำหรับการดำเนินงานก่อนที่จะถึงศูนย์ขับเคลื่อนนะครับโดยภารกิจหลักของกศน.นะครับก็จะมีในเรื่องของการจัดการส่งเสริมการรู้หนังสือนะครับให้กับกลุ่มเป้าหมายพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็เป้าหมายที่นี้ก็คือผู้ไม่รู้หนังสือแล้วก็ผู้ที่ลืมหนังสือนะครับซึ่งก็จะสอนโดยครูอาสาที่รับผิดชอบประจำตำบลทุกคนมีหน้าที่ในการส่งเสริมให้รู้ภาษาไทยนะครับนั่นตัวหนึ่งนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับก็คือคนไทยนะครับที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ช่วงโควิดเขาก็ได้กลับประเทศไทยนะครับแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยครับก็ มีบทบาทสำคัญในการสื่อสารเมื่อกลับมาแล้วแต่เขาไม่ชัดเจนคือไม่สามารถสื่อสารกันได้ก็มีประธานของเขานะครับได้ทำหนังสือมาถึงกศน.อำเภอเมืองนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ภาษาไทยซึ่งกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ก็กระจายนะครับทั้ง 13 อำเภอโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 29 คนนะครับที่เข้ามารับบริการในการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับซึ่งเราก็ได้จัดคณะครูนะครับดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวในเรื่องของการให้บริการนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่นิสิตนักศึกษาต่างอำเภอนะครับอย่างเช่นโรงเรียนอนุบาลละแงะนะครับก็ได้เด็กอายุ 4-7 ปีนะครับได้มาใช้หรือรับบริการในเรื่องของกิจกรรมต่างๆภายในห้องสมุดโดยผ่าน บรรณารักษ์และสีมานของครูกศน.อำเภอเมืองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เมื่อเด็กได้เข้ามาแล้วได้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งผลที่ตอบรับเด็กก็อยากจะมาอีกนะครับ
กิจกรรมต่างๆเป็นการรองรับการขับเคลื่อนศูนย์ภาษาเพื่อการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเป็นความร่วมมือกับเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมร่วมขับเคลื่อนในการจัดตั้งศูนย์ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สาธิตการสอนโดยครูผู้สอนเป็นครูเอกภาษาไทย ครูกศน.จังหวัดนราธิวาสที่ร่วมกันขับเคลื่อนและออกแบบการสอนโดยการสาธิตการสอนตามเต็มรูปแบบ พร้อมที่จะนำไปเผยแพร่ให้กับในส่วนของกศน.ตำบลทุกตำบล หรือแม้กระทั่งผู้ลืมผู้ไม่รู้หนังสือใช้ในการประกอบการเรียนการสอน และยังเป็นการเผยแพร่สู่สาธารณะในช่อง YouTube ของกศน.นราธิวาสด้วย เรามีการขับเคลื่อนพร้อมๆกันทุกที่ทุกแห่งของจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะกศน.จังหวัดค่ะ
ที่รับชมรับฟังผ่านไปแล้วนั้นเป็นการ ดำเนินงาน ของศูนย์พัฒนาทักษะ ภาษาเพื่อการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งในส่วนของสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสนั้น ในปีงบประมาณ 2564 นี้นะครับเรามีแผนการดำเนินงานที่ได้แจ้งไว้เพียง1ศูนย์เท่านั้นนะครับคือ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสที่เราต้องการทำให้เป็น ต้นแบบนะครับต้นแบบ ของ ห้องสมุดประชาชนที่จะเป็นศูนย์พัฒนา ทักษะทางด้านภาษาเพื่อการศึกษาในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจะ ตามแผนนะครับจะมีอีก 12 ศูนย์คือห้องสมุดประชาชนอีก 12 อำเภอคือทุกอำเภอครับส่วนในปีงบประมาณ 2566 ก็จะ มีอยู่ที่ เป็นศูนย์นะครับก็คือกศน.ตำบลทุกตำบลทั้ง 77 ตำบลซึ่งขณะนี้ หลายตำบลส่วนใหญ่นะครับก็ได้มี เป็นมุมนะมุมส่งเสริมการรู้ ภาษาไทยนะครับอยู่แล้วแล้วก็มีกับกิจกรรมเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับแต่จะทำเข้มข้นอีกนะครับในปี 65 นี้ประกอบกับการที่ปี 2564 นราธิวาสตระหนักเรื่องความสำคัญของการอ่านเขียนการสื่อสารภาษาไทยกลางซึ่งเป็นภาษาราชการเป็นภาษาหนังสือนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็ได้ประกาศให้ปี 64 นี้เป็นปีเป็นวาระนะครับของจังหวัด คือนราธิวาสเมืองรักการอ่านนะครับ ในปี 65 นั้นนะ 2565 เราก็จะทำอย่างเข้มข้นแต่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของกศน.คงทำอยู่เฉพาะส่วนเดียวคงช้านะครับ ต้องร่วมกันทุกภาคส่วน จะมีการ MOU กับส่วนราชการต่างๆนะครับ ทั้งจังหวัดในปี 2565 นะครับ แล้วกิจกรรม นำร่องในเรื่องของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารอย่างที่ทำที่ศูนย์ นำร่องห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้ท่านรับชมรับฟังจากวิทยาแล้ว เดี๋ยวสักครู่เราจะลงไปดูของจริงกันนะครับ ท่านที่ปรึกษาท่านผู้แทนพิเศษรัฐบาลหรือท่านต่างๆอื่นๆนะครับ ที่คิดเห็นเป็นประการใดก็ได้โปรดเสนอแนะไว้นะครับ ทางพวกเรา บุคลากรของสำนักงานกศน.จังหวัดนราธิวาสทุกคนยินดีน้อมรับครับ และถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ได้มีทักษะทางด้านภาษาไทยที่เข้มแข็งนะครับนำไปสู่การพัฒนาอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปครับ ขอบคุณครับ